สวัสดีครับสงครามยูเครนสิ่งหนึ่งที่รัสเซียได้เรียนรู้แน่ๆคือเทคโนโลยีตามหลังตะวันตกนี่เยอะจริงๆตามสภาพรัสเซียก็คงรู้ตัวดีแต่คงไม่คิดว่าตัวเองเนี่ยจะมาขายหน้าขายตาในสงครามยูเครนนี่ขนาดนี้ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับหลายคนคิดว่ารัสเซียมีเทคโนโลยีที่ดีกว่าสหรัฐอเมริกามีเศรษฐกิจที่ดีมีการศึกษาที่สูงพอที่จะขึ้นมาเป็นผู้นำโลกได้แต่ว่าสภาพของรัสเซียในสงครามยูเครนทำให้รู้ว่ารัสเซียไม่ควรเป็นผู้นำโลกอย่าว่าแต่ผู้นำโลกเลยครับเป็นผู้ใหญ่บ้านอันนี้ก็ไม่น่าจะได้สงครามยูเครนทำให้คนส่วนมากรู้ว่ารัสเซียไม่มีหลักการอะไรเลยเอาแต่ใจตัวเองใช้แต่กำลังตรรกะนี่เสียไปหมดประเทศแบบนี้จะมาเป็นผู้นำโลกนี้ไม่ได้ถามว่าสหรัฐอเมริกาดี 100% ไหมก็คงไม่ใช่หรอกครับแต่ว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยยังพอมีหลักการทักท้วงได้โต้แย้งได้ประเทศที่มีปัญหากับสหรัฐอเมริกาส่วนใหญ่นี่เป็นประเทศนอกกรอบสีเทานะครับส่วนประเทศที่อยู่แบบเฉยๆก็ไม่มีปัญหาอะไรอันนี้พูดตรงๆนะครับถ้ารัสเซียกับจีนนี่เป็นผู้นำโลกสภาพของโลกก็คงเละเทะรัสเซียอยากได้ตรงนั้นตรงนี้ต้องได้แล้วก็ต้องให้จีนจะเอาตรงนั้นตรงนี้ก็ต้องยอมสุดท้ายก็จะแย่งกันนะครับแล้วก็จะรบกันเองเดือดร้อนไม่รู้จักจบสิ้นโลกคงไม่ไปไหนมาไหนแล้วครับเพราะว่าเทคโนโลยีมาจากตะวันตกนี่ทั้งนั้นและทั้งรัสเซียกับจีนต่างก็เอาไปใช้ถ้าให้คิดเองก็คงทำไม่ได้ และการที่มีข่าวว่าจีนเนี่ยล้ำหน้าทางด้านเทคโนโลยีมากกว่าสหรัฐอเมริกาจริงๆก็คงไม่ถึงขนาดนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าใครเนี่ยเป็นคนพูดซึ่งก็ต้องยอมรับว่าช่วงหลังมานะครับสื่อต่างๆในจีนทุ่มทุนเป็นอย่างมากในการทำข่าวในการสร้างภาพและแอดมินเชื่อว่าในภูมิภาคของเราเนี่ยไม่พ้นมือจีนหรอกครับเพราะว่าผู้มีอำนาจส่วนใหญ่เนี่ยหวังพึ่งพาจีนในการรักษาอำนาจและประชาชนบางส่วนในภูมิภาคก็นิยมผู้มีอำนาจนะครับและด้วยลักษณะแบบนี้เนี่ยมันทำให้ง่ายต่อการเข้ามาของจีนซึ่งมันก็ยากมากในการต้านทานนะครับและถ้าถึงวันนั้นเนี่ยลูกหลานของเราจะหันมามองเรื่องเสรีภาพในอดีตที่เคยมีว่าอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเสรีภาพมันหอมหวนขนาดไหนก็คงทำได้แค่นั้นในอนาคตนะครับสงครามยูเครนฤดูหนาวนี้จบลงแล้วตั้งแต่วันที่1มีนาคมแล้วก็เข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิอย่างเป็นทางการนี้ไปแล้วหิมะเริ่มละลายแล้วความคาดหวังของรัสเซียที่จะทุ่มกำลังบุกครั้งใหญ่ก็คงไม่ได้แล้วนะครับจริงๆการบุกครั้งใหญ่ของรัสเซียเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์แล้วก็คือการบุกเมืองบาร์กมุตโดยที่ยูเครนไม่รู้ตัวว่านั่นคือการบุกครั้งใหญ่ของรัสเซียนะครับ สถานการณ์เมืองบาร์กมุตก็ยังมีการสู้รบกันอย่างหนักซึ่งแอดมินวิเคราะห์ว่ายูเครนเนี่ยควรทำตามคำแนะนำของตะวันตกก็คือถอนก่อนเพราะว่าต้องรออาวุธและทางประธานาธิบดีของยูเครนลังเลในเรื่องนี้แต่ก็มีแนวโน้มว่ายูเครนเนี่ยจะถอนกำลังเรื่องนี้ทำให้ผู้นำทหารแวกเนอร์ออกมาบอกให้ประธานาธิบดีของยูเครนเนี่ยถอนกำลังเดี๋ยวนี้จริงๆยูเครนมีแววถอนกำลังนี้อยู่แล้วผู้นำแวกเนอร์รีบออกมาพูดเพราะว่าต้องการเครดิตเพราะถ้ารัสเซียยึดบาร์กมุตได้ แวกเนอร์จะได้รับเครดิตมากและแวกเนอร์จะมีอำนาจต่อรองในกองทัพรัสเซียนี่มากขึ้นหลังจากที่ผู้นำแวกเนอร์ทะเลาะกับกลาโหมของรัสเซียอย่างหนักก่อนหน้านี้เรียกว่าตีปาหน้าใสก็ว่าได้นะครับ ในขณะที่เมืองบาร์กมุตกำลังต่อสู้กันอย่างหนักรัสเซียก็ต้องการความได้เปรียบแน่นอนว่ากำลังทางอากาศคือความได้เปรียบของรัสเซียแม้ว่ารัสเซียจะเสียเครื่องบินไปมากมายเกือบ300ลำแล้วก็ตามนะครับแต่รัสเซียก็พยายามใช้เครื่องบินแน่นอนว่ารัสเซียต้องการเครื่องบินโจมตีภาคพื้นเครื่องบินโจมตีของรัสเซียก็จะมีsu-24 อันนี้เป็นตัวเก่านะครับsu-30 ลำนี้มีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์su-34 ลำนี้มีปัญหาเรื่องระบบนำทางเพราะว่าต้องใช้ GPS ของสหรัฐอเมริกาแต่ว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยตัดสัญญาณ GPS ในยูเครนแล้วนะครับแต่ความสามารถของsu-34 ที่บรรทุกได้ถึง12 ตันทำให้รัสเซียนี่เลือกใช้su-34 บินเข้าไปโจมตีในยูเครนประหนึ่งว่าเป็ดไม่กลัวน้ำร้อนสิ่งที่ทำให้รัสเซียมั่นใจsu-34 คือผลงานในซีเรียและรัสเซียก็ส่งsu-34 เข้าไปในยูเครนในวันที่3มีนาคมที่ผ่านมานะครับและก็ตามระเบียบsu-34 เป็ดน้อยของรัสเซียถูกสอยร่วงนี้จนได้ งานนี้เหมือนเดิมรัสเซียส่งsu-34 บินต่ำเข้าไปในยูเครนเพราะว่าต้องหลบเรดาร์ซึ่งมันก็ผิดวิสัยของเครื่องบินลำใหญ่แต่รัสเซียเนี่ยไม่มีทางเลือกรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองรัสเซียต้องการส่งsu-34 ไปจัดการยูเครนในเมืองวูเลดาซึ่งรัสเซียกำลังเสียหนักหลังจากที่ส่งกำลังภาคพื้นนี้เข้าไปแต่ว่าโดนยูเครนทำลายรถถังยานเกราะไปกว่า130 คันรัสเซียก็โกรธจัดนะครับจึงส่งsu-34 วางล้างตาแต่ว่าการมาของsu-34 ต่อให้บินต่ำมันก็ไม่พ้นการตรวจจับด้วยเรดาร์และก่อนที่su-34 จะไปถึงวูเลดามันต้องผ่านเมืองเยนาเคียฟซึ่งเมืองนี้ไม่มีการสู้รบนะครับรัสเซียก็เลยชะล่าใจsu-34 ก็เลยถูกสอยโดยไม่ได้ตั้งตัวร่างของsu-34 นี่ติดไฟแล้วก็ตกลงมาอย่างเคว้งคว้างช้าๆเหมือนกับเป็ดปีกหัก มีรายงานว่าsu-34 ลำนี้พลาดท่าให้กับหน่วยต่อสู้อากาศยานของยูเครนทำให้นักบินsu-34 1คนเสียชีวิตแล้วก็อีก1คนได้รับบาดเจ็บการจัดการsu-34 ลำล่าสุดได้นับเป็น301ลำที่เครื่องบินรัสเซียนี้ถูกทำลายนะครับจากข้อมูลsu-34 ลำนี้เป็นsu-34 ลำที่20ที่ถูกจัดการในยูเครนทำให้เรารู้ว่าระบบป้องกันของยูเครนก็ยังมีประสิทธิภาพอยู่นะครับบินสูงเจอขีปนาวุธบินต่ำเจอปืนต่อสู้อากาศยานบินช้าเจอแมนแพดไม่บินเลยไม่เสียเลยนั่นคือทางเลือกของรัสเซียในยูเครนนะครับเพราะฉะนั้นการที่รัสเซียเนี่ยจะครองน่านฟ้าของยูเครนได้ต้องทุ่มกำลังจำนวนมากทางอากาศและต้องยอมเสียจำนวนมากนี้เช่นกันดูท่าทางแบบนี้แล้วนะครับรัสเซียคงไม่กล้าลงทุนในขนาดนั้นไม่ใช่ว่ากลัวขาดทุนนะครับแต่ว่าไม่มีนักบินพอที่จะขับเครื่องบินเข้าไปแบบนั้นได้